ตอนนี้เจ็ดโมงเช้าอากาศเย็นมาก เริ่มค่ะวันนี้เรามากินอาหารเช้ากันนะคะ ว้าววันนี้แดดกำลังดี วันนี้เราแบบเหมือนอยู่แบบแถวเรือนจำอยู่แถวเรือนจำกลางประจำจังหวัดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในร้านกัน
ตรงนี้เหรอ
ใช่ร้านกาแฟฮูย่า อ้าวที่เราลงมา มันไปเดินกับอาม่าข้างหน้า
เดี๋ยวโดนไอ้นี่ โอ้โอ้มีซาร่าเปาตั้งแต่นี้เลยอุ้ยมีบ่อน้ำตรงนี้ด้วย อุ้ยเข้ามาเร็ว สนใจละหนึ่งสองสามเออมีปลาคาร์ฟไปดูกัน เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
เปิดเจ็ดโมง ว้าว เอาเรื่องแสงอีก
ขอเลือกน้ำได้ไหม
ได้สิคะ คุณเอาน้ำแบบไมโลโอวัลตินอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อ๋อมันมีข้าวมันไก่
เออ มีข้าวมันไก่จะชิมข้าวมันไก่ พี่ใบกินอะไรอ่ะ แล้วมันเป็นกินอะไรอ่ะ
มันมีข้าวมันไก่ ฝาไข่จากข้าวป่ะ
ขนมจีบไปได้เอาไหม
มันมีปาท่องโก๋ด้วย
ไอ้ขนมจีบด้วยปลาหน่อย โอ้ยมีบลูเบอร์รี่ชีสพายด้วย แล้วเขามีโต๊ะด้านในด้วยอ่ะ อุ้ยต้องเรียกป๊ามาดู ไปเข้าไปเลยลูก ทำไมอ่ะ อร่อยไหม เรามาถึงแล้วนะคะ อุ้ยตอนนั้นที่เรามา มันเป็นอะไรนะ ฮาโลวีนตอนนู้นไง พี่บอยชอบ ว้าว มีเยอะจังเลยอ่ะ อันนี้ดีจังเลยนะ
อืมค่ะ
ฮะ อันนี้ดีจังเลย
อืมอันนี้เขาเอาแค่นั่นมาติดเอง
ฮะ เทียนเหรอ เทียนมะเนี่ย มาดูไปดูขนมไหม กินอะไรดี โอ้ย ของน่ากินอีกแล้ว น่ากินอีกแล้วอ่ะ เอาอันเนี้ย อ๋อป๊าป๊ากินอะไรดี ถอดรองเท้าเหมือนอยู่บ้าน คุณคือคุณถอดรองเท้าเหมือนอยู่บ้านเลยค่ะ อุ้ยเป็นปานน่ารักเลยมาถ่ายตรงนี้นี่ คุณเนี่ยนั่งยังไงอะไรเนี่ย ชอบตัวไหน ทำไมถึงชอบ ม้าเราถ่ายกันเอง ขึ้นไปยืน ชอบไหม เอ้ย นั่ง ดูคุณเขานั่ง เขาเป็นกวาง อันนู้นดูกล้องพี่บอย ดูกล้องพี่บอย
หนึ่งมาซ่อนไม่เนียนหนูหาที่ซ่อน
อะไรคะ ช็อกโกแลตมาแม่ตัดให้แม่ตัดให้ เอ้ย เอาวางไว้ก่อน เดี๋ยวฟันหัก
มันไม่หายอ่ะมันแบบ
ไปเรียกอาม่ามานั่งกินน่ะ ทำไมอาม่าไม่มา
มันเป็นดาร์กช็อกโกแลตอ่ะข้างนอก
อืม ช็อกโกแลตดูไบ แม่ไม่เคยกินเลยอ่ะ
อืม
ไงอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ขอชิมหน่อย
มันกรอบๆ
มันคืออะไร อืม อืม
อร่อยไหม
หืมหืมมันอยู่วางกันเป็นจุดๆวางเป็นจุดๆนี่มัน
ตลาดเซฟวันเมื่อวานก็มี
อยู่ตรงไหน
น้อยนะ ไม่มีใครเลยนะคะ แล้วน้ำก็เย็นมาก น้ำเย็นมาก เราจะลงไปในน้ำนะคะ เฮ้ย หนาว หนาว บ้านหนาวเปล่า
ตอนร่างกายแล้วมันไม่หนาวอ่ะ
หนูเหมือนขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว
หนูไม่ได้จุดไฟไงแม่ต้องแบบ หายแล้วค่ะ
ปันปันมายืนบนมือแม่
ดีว่าเนี่ย
โอ๊ย
ก็ต้อง
มันหนาวมากเลยอะ
ก็ต้อง
เที่ยงกันตอนนี้บ่ายสองครึ่งแล้ว <laughs> ไปเลยเข้าไปเลย อุ้ยส่งมอบกล้วย ถ่ายรูปตรงไหนเปล่า อ่ะขี่ไป เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่เอฟเฟกต์การผมปิว ใส่เอฟเฟกต์ผมปิว หกยักษ์ โอ่งโบราณ อืม จำได้ปะเนี่ยที่มาคราวที่แล้วอ่ะปันปัน อืม ปันขึ้นเก้าอี้ตัดผมนะ เออไม่ต้องขึ้นแล้ว โอ้ไม่กล้าขึ้น เราเข้ามาดูคาเฟ่กัน again please เออวันนี้เด็กหยุดแต่มีเด็กคนนึงที่ไม่หยุด
จิก กินอะไรไปมากไหม
เราถึงกันแล้วนะคะ อีกคาเฟ่หนึ่งนะคะ again please นะคะตะเออห่างจาก ขนมจีนประโดกครูยอดนิดเดียวเอง เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ นึกว่าเป็นพระจันทร์หรือว่าเป็นที่นั่งเนี่ย
ไปนั่งข้างบนแล้ว
<laughs>
ไปนั่งบนพระจันทร์
มันเป็นที่นั่ง
แล้วดูแบบแบบมุมแบบกอดอก
อ๋อเขาเขามี
หนูก็โดนเหมือนกันไม่เป็นไร ถ้าเด็กทารกไม่รู้เรื่องจริงนะมันเห็นสไลเดอร์ลงมาใช่ไหม เขากำลังตี เนี่ยของนี้กับบา อยากกินน้ำแตงโมให้ดิ
ทั้งสองคน แล้วถือได้ไหวปะ
ขอชิมหน่อยขอชิมหน่อยบ๊าบ้าขอชิมคนแรก อืมของป๊าป๊าอร่อยมากเลยอ่ะ
อืม เราก็เอาของป๊ากันนะ ป๊า
กินน้ำเข้าไปเหมือนกินน้ำ
มันปั้น ไม่เห็นหัวใครเลย
อะไร
ปันปัน แล้วไงต่อ รูปเราอยู่ตรงนู้นนี่ เห็นไหมอ่ามันไปแล้วเอามา
แม่ไปรอถ่าย
อ่าไปไปเอาปากกดให้ เออนู่นนู่นนู่นไกลมากเลย ไกลมากเลย ไปแล้ว